ไม่น่าเชื่อ ยุคนี้ยุคออนไลน์ ยังมีหนังสือให้อ่านมากมาย ขนาดนี้ วันนี้มาเดินงานเทศกาลหนังสือจันทบุรีครั้งที่สาม จันทบุรีฮอลล์เซ็นทรัลจันทบุรี แบบนี้ก็เดินสบายนะสิ แอร์ช่ำๆ ไม่ได้เดินงานหนังสือแบบนี้นานมากแล้วนะ น่ารักดีเนาะ เออเออหมายถึงหนังสือนะฮะ รูปเล่มสีสันสวยงามน่ารัก โอ้โห หนังสือเต็มฮอลล์ไปหมดเลย เริ่มตรงไหนก่อนดีนี่ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆก็แล้วกัน จิตวิทยารู้ใจคน อ่านแล้วจะรู้ใจเธอไหมนะ คำพูด toxic ฉลาดรอบด้านโดยวิถีสามก๊กกลุ่มนี้แนวธรรมะ แนวคิดการใช้ชีวิต เยอะมากครับ สิบหก สำนักพิมพ์เชียวนะ เป็นร้อยบูธเลยนะ โซนนี้แนวศิลปะ จิ๊กซอว์ ภาพเขียนภาพวาด ลายเส้นการ์ตูน หนอนหนังสือทั้งหลายต้องมาดู โอ้โห ลดราคาเยอะมาก How to เมนูสูตรเด็ด คนเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว นิยาย วรรณกรรม ทุกเพศ ทุกวัย ทุกแนวเลยนะเนี่ย พอเปิดหนังสือดูแบบนี้เนี่ย ความรู้สึกเก่าๆกลับมาเลย กลิ่นกระดาษ กลิ่นน้ำหมึก ได้กลิ่นแล้วมันย้อนอดีตได้เลยเนี่ย อันนี้แนววิชาการ ตำรับตำรา ในเวลานอกเวลา เตรียมสอบครูผู้ช่วย นายสิบตำรวจ ข้าราชการท้องถิ่น โอ้ยเยอะมากครับ โปสการ์ดครับ โอ้โห ลายเส้นน่ารักน่ารัก มีแต่หนังสือ หนังสือ แล้วก็หนังสือ คนสนใจหนังสือเยอะมากนะ ลองหยิบลองจับลองอ่านดูได้ครับ เทศกาลหนังสือจันทบุรีครั้งที่สาม ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบสี่ ธันวาคมนี้ จันทบุรี ฮอลล์ เซ็นทรัล จันทบุรีครับ